ดีค่ะ สวัสดีค่ะไพ่วันนี้ที่ได้นะคะเอ่อ King of Cup นะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ ก็เป็นคนที่จะเจ้าชู้นะคะ ถ้าถ้าถือถ้วยก็คือเป็นคนที่เจ้าชู้กรุ้มกริ่มนะคะ แต่ว่าก็มีความรักมามอบให้นะคะ อันนี้เป็น Six of Cup นะคะหกถ้วยนะคะ ก็จะแทนเอ่อคนรักเก่าเพื่อนเก่าได้นะคะ จะมีคนรักเก่าที่วนเวียนกลับมานะคะ เป็นราชาถือถ้วยนะคะ มาขยายนะคะ ก็อาจจะมีคนรักเก่าที่ยัง เอ่อติดต่อเขาหรือว่ายังคุยกับเขาอยู่นะคะ ทีนี้ The Lover นะคะเป็นไพ่ความรักนะคะ แต่จะเป็นรักเราสองสามคนนะคะ มีมากกว่าสองคนนะคะ อาจจะมีเอ่อมือที่สามได้นะคะนี่ก็คือมีตัวเลือกทางเลือกนะคะ ไม่เป็นรักทางเลือกนะคะ จะไม่เหมือน Two of Cup นะคะ เพราะว่าถ้า Two of Cup เนี่ยเอ่อจะมีแค่คุณกับเขานะคะ แต่พอเป็น The Lover เนี่ยราศีเมถุนได้นะคะ อันนี้นะคะก็ให้ระวังไว้นะคะว่าจะมีตัวเลือกซึ่งอาจจะหมายถึงคนรักเก่าที่กลับมาหาเขานะคะ เพราะว่าคนรักเก่านะคะที่ยังวนเวียนกับเขานะคะ มาขยายไพ่ King of Cup ไงคะแล้วทีนี้อ่าพอมี The Lover นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเอ่อจะเป็นรักเราสองสามคนรักทางเลือกนะคะ ทีนี้สองเหรียญมาขยายนะคะเขาจะต้อง balance ในความสัมพันธ์นะคะเขาก็เกิดความลังเลนะคะ อาจจะเป็นเพราะคนรักเก่ากลับมานะคะ ในช่วงนี้ส่วนเจ็ดเหรียญนะคะเขาก็มองตัวเลือกในความสัมพันธ์อยู่นะคะ ถ้าหากว่าเขามีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วนะคะ แล้วยังมีคนรักเก่ามาอีกก็ยิ่งต้อง มองเลยค่ะ ว่าเออจะเลือกยังไงดีเพราะมีเยอะแยะไปหมดเจ็ดเหรียญเลยนะคะ ถ้านอกจากเรื่องความรักแล้วเนี่ยเจ็ดเหรียญก็จะหมายถึงการลงทุนนะคะ ลงแรงเก็บเกี่ยวทำงานเออ ในความสัมพันธ์หรือในด้านการงานก็จะเป็นพวกเทรดเงินได้นะคะสี่ไม้นะคะจะมีความมั่นคงครอบครัวนะคะพ่อแม่ลูก หรือหมายถึงว่าเขานะคะ ก็ยังไงปลายทางเขาก็เออ เป็นไปในแนวทางที่ดี